เข้าไปเลยเข้าไปเลยจิ้มโอ้ชัดเลยไหมอันไหนอันนี้เหรอ
ไปไหนแล้ววะ
สวยไหม
สวย
สวยสิ
โอ้เดี๋ยวบังเอียดเขี่ยปลาให้นะ นี่ปลาอยู่ใต้หัวเลยมึงเก่านั้น
เอามึงเหี้ย
อันจ้าโอ้โหตัวใหญ่แล้วจ้า
รำอยู่แล้ว
Sorry ass DJ.
Yo what's up
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ อยู่ผมบังเอียดเซียนปะแกง สำหรับ EP นี้ก็จะเป็นแหล่งที่ ไม่คาดคิดวันนี้บังเอียดไม่ใส่รองเท้าไม่จริงเหรอ จริงเหรอเฮ้ยใจเย็น
ไม่ใช่
เดี๋ยวมาดูกันว่า
เกือบไปไหนไม่รู้
เราอาจจะพบบวชเพราะว่าแหล่งนี้มันเป็นแหล่งที่ไม่คาดคิด เดี๋ยวถ้าเจอปลา มี FC ทักกันมาหลายคนบอกว่าแหล่งนี้รวยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ตัวรวยใครจะได้ตัวรวยก่อนนะมากดไลค์ตามรับชมทุกคน มึงไงก็จะบุกเข้าข้างในเพราะมึงไงชอบหาวัวทุกคน
นั่นน่ะได้แล้ว
ได้แล้วจริงเหรอไหนดูดิ ว้าวตัวเล็กแค่ไหน ลูกมันเลยเบอร์
ไว้นะไอ้เนี่ย
ไป
ปล่อยตัวแตกตัวตาแตกมัน
โอ้ของเจ้าเก็บพวกควงแล้ว
พบแล้ว
มาเลย
วัวอะไร
ตากล้องมาดู
หนึ่งอยู่
หนึ่งอยู่หนึ่งอยู่มา
น้อยมึงอยู่
นี่ฟองโคตรสวยเลยยิงจ่า
โอ้ย
นี่ยิงจ่าดู
นั่นน่ะโอ้ย
โอ้ขาวอยู่เลย
ตาดีนะมึงเห็นนะ
มาอยู่ในโพรงพอดีเลย
แต่ว่าปลาไม่รู้อยู่ไหนนะเดี๋ยว
นั่นน่ะปีที่ขาไปว่าตะหลัง
เอา โหวตก่อนนะมึงจ่านะเห็นไหม
เห็น
เห็นไหม
แม่บลี
เห็นชัดไหม
ชัด
โอ้น่าปลามึงจ่า
ปลายังอยู่ด้วย
มันน่าเนี่ยปลา ลิงขบกันนะ เดี๋ยวตากล้อง
เอาปลาก่อนเลยกันนั่น
อะไรนะ เดี๋ยวให้ FC ไปน้ำก่อน
ยับแม่ไปใส่ห้ามไหม
FC ไปใส่น้ำ
ด่วนด่วน
ใน
ตากล้องเข้าไปเลยตากล้องเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยจิ้มโอ้ชัดเลยไหมอันไหนอันนี้เหรอ
ไปไหนแล้ววะ
สวยไหม
สวย
สวยสิ
โอ้เดี๋ยวบังเอียดเขี่ยปลาให้นะ นี่ปลาอยู่ใต้หัวเลยมึงเก่านั้น
เอามึงเหี้ย
อันจ้าโอ้โหตัวใหญ่แล้วจ้า
รำอยู่แล้วเนาะ
มึงเหี้ย
โอ้โหเตรียมถุงเลยใช่ไหมสิบนาที
อ๋อล่วงเลย
ลงเลย
เห็นหน้าปลาแล้วใช่ไหมระวังสับปะรดด้วยนะ
โอ้โห โอ้ตัวใหญ่แล้ว FC ดูโอ้อันมึงจ้า
ดูเนาะ
แท้ดู
ว้าว
ของเท่ของเท่
ของแท้
ลวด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 
โอ้โหเก็บเลยจ้าท่าอะไรอยู่
เดี๋ยวชักก่อน
ใส่อะไรใส่น้ำใส่ถุงเลยนี่งั้นน่ะ
นั่นน่ะกุดแท้เลย
ของเท่เลย
ของแท้เลย
อุ้ยบังเอียดนี่ตาดีนัดเนาะ
อุ้ย
เอาหากัน FC เออพอง ไม่คิดเลยมันจะมีพองมึงจ้า นั่นแหละบอกเลย
เราถอยหลังก่อน
ใช่พวกเก็บของแล้วมึงจ้า นี่เลยทุกคนมันเป็นยอมให้ดีที่จ้าเนาะ
มาเบิดมุงมิ้งไหมเหรอด้วยแต่ว่า
นั่นน่ะวัวประกาศ
เดี๋ยวเลย
นั่นน้ำลายไม่ใช่น้ำลาย
นี่ทุกคนแบบ มันไม่น่าจะเชื่อนะ
นั่นน่ะเป็นไง
นี่มันจ่ายเดี๋ยวเราทกอันนี้เราไปใส่ปลาอีกกันวะ
ต้นกอกอะ
มันจะเอาไปใส่ปลาอีกสิ นี่ก็ไม่เห็นของแปลกเลยในนี้เนาะ ว่ามันจะพอ
ว้าวุ่งเลยทีเดียว
เดี๋ยวทุกคนแป๊บนึงนะ
ใช้ได้อยู่พี่ตัวนี้
ผ่านไหมมันจ่ายเราอะ แต่ตรงแล้วใช่ไหม
เหนียว
บางปีบางตึงบางยุงเลย เละดีทุกคนเละดี เพราะว่ามันหยบแบบ ไม่รู้เลยนะ
อยากเอากุ้งไหม
ไอ้นะ
กุ้ง
เอาไปไหนกุ้งแกงส้มเหรอ เอากุ้งอะไรแกงส้มไม่ดี
อาย กับลิงกุ้ง
นี่ทุกคน
เฮ้ย
โอ้กินดิบเลยกินกุ้งดิบเลยเหรอจริง
จริงเหรอ
เออ
ว้าว ต่อใช้แล้วลุงจ่า
จริงเหรอ ต่อว่าเตน
พึ่ง
เอามิ้น
ตักวนหลาได้ดิ
ว่าปลิงกดแล้วเลยดีๆปลิง
ตักฟองหลาสิ
นี่ไงปลิง
เอาไว้แบบตากล้องแบบเห็นว่าเฮ้ยอะไรแบบนี้
นั่นน่ะปลิง
ไหน
ไง
เอามาแล้วนู่ ปลิงกบ FC แล้ว
อือหือ
เรียบร้อยทุแล้ว
มาทำไมตากล้องเราไม่ค่อยเลื่อนที่ก่อน
<laughs>
หัวใจเลย FC หัวใจ ยิ่งเกือบไม่ใส่ตากล้องว่า
มัน
หัวใจปลิง
หัวใจปริง นี่ครับเลยที่ คิดว่าแถวน่าจะมีก่อนนะทุกคน โอ้โห ตากล้อง
มันปลื้อ
ไม่มีอะไรที่ เดี๋ยวถ้าพบจะเรียกแล้วตากล้อง อุ้ย ยังตากล้องยังไม่ดี
มันมา
ตากล้องเห็นชัดใช่ไหม
เห็น
พบแล้วตากล้องผมกล้องแล้ว
วัดเลย
หมดเลยเหรอ
เออ
โอเค FC เตรียมสู
เฮ้ยตัวนี้
เนี่ย
ตัวขี้กระเติด
ตัวใหญ่ไหม
ก่อนว่ามีปลาไหม
ไม่เอาตัวเล็กเลย มันโกงไปแล้ว FC เออมึงเหยียด
ตอนแบบนี้
ยังปลาไหม
เฮ้ยมี น้ำปืด
ดำปืนแล้วไหม
ปลิง
ปลา
โอ้มึงเหยียดชุนไปไหนแล้ว
เดี๋ยวน้ำปืด
โกงอยู่เลยแต่ว่าดำปืนดู เอาไม่ได้อยู่ที
น้ำปืด
ป่านู้ก็ดำปืดกันนู้เบิดปืดมาแล้ว
ปืดแล้วเหรอ ตากล้องเด้งกินปุ๊บกล้องให้เรามาเร็ว
ตัวใหญ่ไหมมาแล้วนู้มือ
เนี่ยปิงกบแล้วเหรอ
ไม่ผลนู้มาแล้วนู้
ตากล้องเร็ว
เนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่โอ้
จับก่อนนะพี่
จับแล้วเหรอ
ผลมาเลย
FC วิ่งแล้ว
เรียบร้อย
แล้วเราอยู่เพื่อ
แล้วเราอยู่ทำไรอ่ะ
ตากล้อง
ไหนมีปิงด้วย
ไม่มี ผลมาเหรอตากล้อง
ไปแล้ว
เลือกพี่อะตากล้อง
เกือบตั้งอยู่ข้างบนดูเรียบร้อยทำเปลือเดียนผลมาแล้ว
วิ่งไงได้อะ
วิ่งเลย
ขึ้นเลยตากล้องเอาเลย
เอาเลยเอา
ได้ไหมเนาะ
เออ
เราไม่กลัวฝน
เอาไปเดิน
เราอยู่ใต้ฟ้าเรากลัวอะไรกับฝนใช่ไหม
ฝนตกแล้ว FP
เดี๋ยวใส่เกือกคนได้ไหม
ได้
มันน้ำแข็ง
FC วิ่งเลยบนพอคนมาถึง
เราขอใช้เวลาให้คุ้มก่อนนะ
มัน
ไปก่อน หนักเลย FC วิ่งแล้ว
เหลือแต่บางเหยียดแล้วเดียน
ไป ตากล้อง เราไปเรียนเด็กไหม เดี๋ยวผมเข้าดูรูนี่ก่อนนะ
เบอร์รูนี้วันนั้นเบอร์ได้หลายตัวอยู่
ใช่ไหม โอเคทุกคนคลิปนี้เรา บุกรูนี้นะคนดูเลยไหม นี่พวกนี้เดินได้ยัง
ไม่ที พวกนี้ไม่หาลงปริง เรียบร้อยบางเหยียดใช่ไหม
ไว้เลย ไว้เลยพอแน่
ดูหลบมาแล้ว FC
ครบแล้วครับเจอ นี่หัวแล้วนะ โอ้โหเหยียบแล้วเจอ เหยียบแล้วเจอ
เหยียบอะไรขี้วัว
ตอนนี้มันเก็บเวียนเขาอยู่จ้ะ เวียนโคนอยู่
เวียนโคนเวียนโคน
เวียนโคนอยู่ตอนนี้ยังไม่พบนะ มันขาถีบไม่ค่อยได้ แล้วดูปลาที่เห็นมาจับมาทุกคน เป็นปลากลมบางด้วย
หากอสวยๆรูปไปใส่ในนะ ต้องหากอสวย
ไม่เราเป็นใบนี่มันจ้ะ พ่อเจอได้ช่วย
ๆได้
ไม่พัน
ไม่พัน
ตักเล่นเลย ตากล้องเราสบายมาก
มันเลยไม่ลงเลยเลยกลัวปิง
มัน
ลงไปให้ปิงกบทำไร
ลงไปไต่สวน
ลงไปให้ปิงกบใส่
เดี๋ยวจะหาฟองให้นะทุกคนนะ ถ้าเก็บฟองตากล้องมันวิ่งแน่เลย วิ่งออกบ้าน เนี่ยจำได้ว่าแถวนี้เห็นพวกนั้น
แถวนี้ก็
น่าจะมีเพราะว่า
แถวนี้น่ามีฟอง
ใช่ปลากัดมันจะชอบอยู่ ที่มันชอบอยู่
ถ้าไม่ชอบอยู่อ่ะ
ก็มันไม่ชอบอยู่ ยังเลย ยังไม่เจอ เวียนอยู่เวียนอยู่ นี่เดินมา โอ้โหหามันจะเจอ
สามมันจะเจอวะ
ไม่เจอดิ เห็นฝนตกเป็นน้ำเหมือนจะแห้ง ได้เหรอ พวกนี้ได้ไหมมึงจ๊ะ
ตัวใหญ่ไหม ฮะ ไหน โอ้ใหญ่แล้ว เอาไหม ถ้าไม่เอาใส่ถุงอ่ะ
ไม่เอา
ใส่ตัวผู้นะ
ไม่เอาตัวเมียเหรอ
ตัวเมียเล็กเรง
วันนี้น่าจะบู้มึงจ๊ะ โอ้มึงจะเอาเนี่ยเจอวอดสวยนักมาเลย
ลงไหมลงไหม
ลงไง
เรียบร้อย
มาเร็ว
โดนลงเหลาตากล้อง
ระวังปิงด้วยนะ
ไม่กลัวปิงแกล้งทำกลัวแบบนั้นเลยไม่ใช่ไปกลัว จับได้ไหม
เนี่ยมาเลยมาถ่ายก่อน
โอ้อยู่ที่วันนั้นเลยนะ
นั่นปลากัดนอนในตากล้องเห็นไหม
นี่ปลากัดโอ้นู่นนอนในจริง
นั่นน่ะ เข้าไปเลยกดหนึ่ง เข้าไปเลย ได้ไหมเห็นปลากัดไหม
ยังไม่เห็นดียกให้มันออกมา
มันไม่ออกเหมือนกันนะ อะไรแล้วใช่ไหมเอาลงอีก สวยตากล้องจับเลยนะเอาถุงมาบอกเลยอีก เอาออก สุราเรียม เขียวปืดจ้า
กล้องไม่โฟกัสเลย
ไม่โฟกัสเหรอ นี่ตากล้อง
มันคันใบอ่ะ
ไอ้คือเอาก่อนเฮ้ยหลุด
อันนี้ เฮ้ยย้ายหลุดเลย มันคันใบอ่ะมันไม่โฟกัส
เนี่ย
เฮ้ยย้ายหลุดเลย
ดีเลยตากล้อง
ติดไหม เข้ามาแล้ว
ดีเลยตากล้องเอา
เข้ามือมาแล้ว
เข้าป่าแล้วพี่สู้ไว้ บอกแล้ว ถ้ามึงเห็นได้ปลาตากล้องต้องวิ่งนี่พี่
ดำปืด
สวย
กี่ตัวแล้ว3 4
ตากล้องลงมาทำไม
ลงมาปีนขอบ
สวย ลงเลยไหม
ไม่รู้เลย
นี่ไม่รู้คันหมดแล้วแต่ว่า
อย่าเดินขึ้นแล้ว
ขึ้นดีกว่ามั้งเจ้า
ไป
ไปตากล้อง ไม่ขึ้นเลยต้องขึ้นเลยตากล้องคัน
คันจริงไงปลานี่
เนี่ยมันแล้ว
มาแป๊บเดียวเสียตัวแล้ว
จริงเหรอ โอ้เราแถวนั้นมีโพงนี่แต่ว่า ที่เราเคยได้จำได้ ที่ว่าบางจ๋าว่าแค่ขึ้นต้องตรงนี้
ที่ว่ามึงเหยียบใจเหยียบโป่ง
มัน แถวนี้น่าจะมี หรือว่าตอนที่ตากล้องเดินมา
เหยียบเอาเย่งหมดแล้ว
ทุกคนแลตรงตากล้องทำการแล้ว น่าจะไม่มีแล้วจ้ะ
น่าจะไม่มี
โอเคทุกคนสรุปยอดเลยเหมือนกัน
เอา
เดี๋ยวไปตรงรถพี่บ่าว ไม่ทันแล้วเรากันนะ
ไม่รู้ขนก้อนนั้น
โอเคปิดจุ๊บก่อนทุกคน โอเค เป็นไง ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าไม่อยากไลค์กด subscribe พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าวันนี้ก่อนวันนี้ช่วย ไปบ่าวไป